เอาละครับ ถึงตรงนี้นะครับ มาเจอคลิปนี้แน่นอนว่าทั้งแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลรู้แล้วนะครับ ว่าจะต้องเจอเจอกัน ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพในฤดูกาลนี้นะครับ แน่นอนว่า ก็คงจะมีความแตกต่างในรูปเกมที่เกิดขึ้นของทั้งสองทีมนะครับ ไม่ลงรายละเอียดในของลิเวอร์พูลแล้วกัน เพราะว่าแน่นอนผมพูดถึงในเรื่องราวของแมนยูแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ต้องเจอกับพี่ๆเขาแน่นอนนะครับ วันที่ สิบหก มีนาคมสำหรับ manchesterunited นะฮะ แต่ว่า คุยกันวันนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะขอมาถอดหน่อยแล้วกัน กับฟอร์มการเล่นหรือว่าวิธีการของ manchesterunited ในเกมที่เอาชนะ Nottingham Forest หน่อยละกัน ก็อาจจะดูช้านิดนึง แต่ว่าก็ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับในวันนั้นเองเนี่ยผมก็ได้ดูติดตามข่าวก่อนเกมเยอะมากนะครับ ก็มีในเรื่องของการที่บอกว่าคนนั้นไม่ได้ลงอ่ะจริงๆผมดูข่าวตอนเช้าอังกฤษเนี่ยเขาก็ไปตีข่าวว่าบรูโน่อาจจะไม่ฟิต วารานอาจจะไม่ฟิต แต่แม็กควายเนี่ยเป็นที่แน่นอนนะครับว่า <coughs> มีอาการบาดเจ็บ และจะไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยในเกมนั้นเนี่ย line up ออกมาตอนออกสตาร์ทเนี่ย อีกหนึ่งคนที่ไม่คิดว่าจะได้ลงก็คือแอนโทนีเพราะว่าเทนฮากพูดมาตลอดสัปดาห์นะครับว่าเฮ้ยถ้าอยากลงมันต้องพิสูจน์ตัวเองมันมีดาวรุ่งที่พอจะลงได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมวันนั้นมีการปรับแผนนิดๆหน่อยๆนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเนี่ยไม่รู้จะไว้ใจอะไรกันนักหนาชอบเหลือเกินไอ้ไว้ใจเข้าใจแต่ไอ้ความชอบเนี่ยเปลี่ยนให้โอกาสคนอื่นบ้างไหมก็ยังคงเป็นอังเดลนะนะนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็จะมีทางด้านของดาโลวารานฟิตทันนะครับฟิตผ่านก็ลงเล่นร่วมกับลินเดเลิฟแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านของโซฟิยานอัมราบัตตามที่เขาคาดการณ์กันก็ไม่รู้ว่าสื่ออังกฤษแกเนี่ย ไปส่องกันถึงตรงไหนนะครับ แดนกลางเนี่ยผิดคาดนิดนึงผมคิดว่าคอบี้เมนูเนี่ยแกจะได้ลงก่อนแต่คาเซมิโร่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยวันนั้นมันออกก่อนมันผ่านความฟิตในเรื่องการที่มีหัวแตกได้ลงก่อนนะครับแต่เอาไปคู่สกอตแม็กโทมินีนั่นเองนะครับส่วนตัวรุกเนี่ยแอนโทนีบรูโน่กานาโชเออชุดนี้ก็ดูดีนะครับและหน้าเป้าก็ยังคงเป็นแรดฟอร์ดเหมือนเดิม ก็ต้องว่าเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดนะครับ มักจะเล่นในช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีแรกได้ดีเหมือนเดิมนะครับก็ สิบห้า นาทีแรกก็ถือว่ากดอยู่เหมือนกันนะครับในการที่เล่นกับฟอเรสต์ฟอเรสต์เองจริงเขาก็ส่งในทัพที่มันคล้ายๆกับเกมที่เอาชนะแมนยูมาในช่วงต้นฤดูกาลนั่นแหละนะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยแมนยูเนี่ยในเกมที่ ต้องเล่นแบบนี้เนี่ยเทนฮากผมว่าจำได้ว่าเขาสัมภาษณ์หลังเกมที่แพ้ฟูแล่มเขาบอกทีมต้องครองบอลให้มากกว่านี้ต้องควบคุมเกมให้มากกว่านี้ซึ่งมันก็เห็นในเกมนี้จริงๆนะครับก็สามารถครองเกมเล่นเกมของตัวเองได้ แต่มันมีปัญหาอยู่เหมือนกันก็คือเหมือนเดิม จังหวะสุดท้ายขาดขาดเกินเกินการเล่น combination play หรือว่าการเล่นกันเป็นกลุ่มเนี่ยมันยังต่อกันไม่ติดนะครับซึ่งเอาจริงๆนะถ้าบอกว่าบอลมีทรงเนี่ย คือเทนฮากเนี่ยทำทีมมาตั้งแต่สองพันยี่สิบสอง ปีเนี้ยกำลังเข้าฤดูกาลที่สองปีที่สองเนี่ย มันต้องดูดีกว่านี้แล้วตัวผู้เล่นคุณก็ไม่ถือว่าเปลี่ยนเยอะเพราะไอ้ตัวที่คุณซื้อมาใหม่เนี่ยมันก็เจ็บกันเยอะเมสันเมาส์เจ็บไหมเจ็บนะครับ ส่วนคนอื่นๆอันเดียวนั้นนะอ่ะต้องได้ลงก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับฮอยลุนเจ็บ อ่ะก็ถือว่าคุณต้องปรับแผนปรับสภาพแต่มันไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยเจอเรื่องอันฮาอาการบาดเจ็บ ดังนั้นก็ต้องปรับแผนให้มันดีหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าไล่เรียงในเกมรุกเนี่ยมันมีความหวือหวาเหมือนเดิมอีกแล้วในมุมผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามุมเพื่อนๆเห็นยังไงนะคือมันมีความหวือหวาไปนู่นไปนี่มีเลี้ยงกินตัวแต่จังหวะสุดท้ายเข้าพื้นที่ final third เข้าไปพื้นที่สุดท้ายเนี่ย มันทำไม่ได้ นะครับแล้วแรดฟอร์ดเนี่ยเวลาตอนนี้ขึ้นมายืนหน้าเป้าผมว่าเขาหลงตำแหน่งไปหมดแล้ว ใช่นะครับผมยังย้ำว่าทางด้านของมาร์คแรดฟอร์ดเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตอนขึ้นมาเป็นดาวรุ่งกับ manchesterunited เนี่ย เขาคือกองหน้าตัวเป้าชัดเจน นะครับสามารถวิ่งทะลุลายยิงช็อตเดียวจบได้เลยแต่ปัจจุบันทำไม่ได้นะครับแรดฟอร์ดต้องคิดนิดนึงต้องเอียงต้องอะไรแบบนี้ ซึ่ง <coughs> ผมมองว่าถ้าจะปรับแท็กติกเนี่ย เกมรุกเนี่ยคือผมว่ามันต้องแจ้งไปเลยไหมว่าเฮ้ยเอ็งต้องเก็บบอลให้ได้สำหรับเทนฮากอะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้คุยกันก็อาจจะปล่อยเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีข่าวว่า เจ้าตัวเองก็มีการ ระหองระแหงกินแหนงแคงใจกับทางด้านของเทนฮาก มาต่อเนื่องมันอาจจะคุยกันได้แต่ปรับทัศนคติไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหานะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยในเกมที่เจอกับฟอเรสต์เนี่ย ที่ไม่เสียประตูนะครับผมต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นว่าฟอเรสต์ไม่คมด้วยนะครับ ครึ่งแรกครับถ้าเราดูจริงๆอะฟอเรสต์มีโอกาสจบสกอร์แมนยูสิบสองครั้งนะ แต่มันแบบว่าตรงกรอบแค่สองครั้ง ดังนั้นเนี่ยโอ้โหเอาจริงๆถ้ามันเจอกองหน้าคมๆไอ้ไตโวเอานียี่ที่มันดีกว่านี้เนี่ยแมนยูโดนนะครับหลายจังหวะแล้วก็อังเดลนาน่าที่มองว่า มีเซฟมีอะไรเงี้ยจริงๆส่วนตัวผมว่าเฉยๆคือผมว่า จังหวะหลังๆแกโชคดีอ่ะบอลยิงตรงตัว เซฟได้ยืนตำแหน่งก็ไม่ได้ว่าดีนะแต่ว่าบอลมันไปตรงนั้นอ่ะ ก็ถือว่าเซฟได้ก็ทำให้รอดพ้นการเสียประตูส่วนเกมรุกครึ่งแรกแมนยูก็ยิงเก้าเข้ากรอบสามซึ่ง มันผิดกับทีมใหญ่ทีมอื่นถ้ามีโอกาสยิงขนาดนี้มันต้องมีโอกาสที่ เข้ากรอบมีโอกาสได้ลุ้นใกล้เคียงแบบนี้แต่โอเคมันก็มีจังหวะชนคานแอนโทนีที่ยิงไปชนคานอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับครึ่งแรกไปก็ ภาพรวมก็คือครองบอลดีกว่าโอกาสยิงน้อยกว่าแต่ว่าคุณภาพเกมดีกว่านิดเดียวแต่ก็ต้องอย่างที่บอกไปว่าฟอเรสต์เขาไม่ได้ดีกว่านะครับ เข้าสู่ครึ่งหลังครับแมนยูเหมือนเดิมครับ ครองบอลดีหาจังหวะจบนู่นนี่นั่นได้ดี นะครับแต่เกมรับเนี่ยเสียวตลอดนะครับมีโอกาสที่ฟอเรสต์ครึ่งหลังทำดีขึ้นนะผมว่าโอกาสยิงสี่ครั้งเข้ากรอบสามเนี่ย มันมันเป็นอะไรที่เฮ้ยของเขาดูลุ้นแต่อย่างที่บอกไปนะครับ มีโอกาสสร้างสรรค์แต่ยิงไม่คมทำให้แมนยูรอดตัวแล้วก็แมนยูพยายามบุกอยู่นานเปิดเตะมุมฟรีคิก จนสุดท้ายได้ประตูชัยใช่ไหม จากทางด้านของคาเซมิโร่ก็เป็นจังหวะที่บรูโน่เปิดฟรีคิกยัดเข้าไปมงสกิดนิดเดียวนะฮะก็ถือว่าจริงๆจังหวะนี้ เขาทะลุลายมาได้ดีนะสำหรับทางด้านของคาเซมิโร่ นะครับแล้วจริงๆในเกมนี้คาเซมิโร่พยายามที่จะทะลุเข้าไปในกรอบเยอะมากผมดูทั้งลูกเตะมุมลูกการเปิด open play ต่างๆนานาเนี่ยเจ้าตัวพยายามเข้าไปข้างในก็อาจจะเป็นเพราะเจ้าตัว เป็นตัวที่สูงใหญ่สามารถเบียดกับกองหลังของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับก็ทำให้ทางด้านของเขาค่อนข้างจะเด่นมานะครับแล้วก็สามารถทำประตูชัยได้ในที่สุด แล้วก็วันนี้ในเกมนี้เนี่ยพวกเขาหรือว่าทางด้านของเซมิโร่เองเนี่ยได้รางวัล Man of the Match ด้วยนะครับนั่นก็เป็นผลงานที่จบไป แต่ทีเนี้ยผมเชื่อว่าหลายๆครั้งที่เพื่อนๆเข้ามาดูก็อยากให้ผมแบบพูดถึง เรื่องการให้คะแนนของแต่ละตำแหน่งเนี่ย ผมว่าจริงๆวันนั้นนะ แผงหลังถือว่าใช้ได้แต่คนที่ยังหลุดยังอะไรเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นทางด้านวิกตอร์ ลินเดเลิฟ ไม่รู้ว่าเรือสนามไปหรือเปล่าหรือว่า ไม่รู้ว่าความมั่นใจแกหายหรือเปล่านะครับก็น่าจะเป็นคนเดียวเนี่ย ที่ถือว่าเปิดโอกาสให้กับตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามได้เข้ามาหลุดมายิงเยอะเหมือนกันนะครับส่วนอันกลางสกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ย ถ้ามองในมุมผมนะ เกมรับก็ไม่ดีเกมรุกก็ไม่ได้เด่นมากแต่ว่าประคองตัวจับบอลให้ใกล้ๆไปได้ ส่วนคาเซมิโร่ผมบอกแล้วว่าค่อนข้างจะอ่านเกมด้วยประสบการณ์ทำได้ดีนะครับตัวรุกแอนโทนีมีโอกาสจบโอกาสยิงเยอะเหมือนกัน ก็ดูเหมือนว่ากำลังเรียกความมั่นใจแต่ว่าจะกลับมาได้แค่ไหนนี่ไม่รู้จริงๆนะครับก็ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับมีโอกาสที่เทนฮากอาจจะปล่อยลูกน้องเก่าคนนี้ออกจากทีมก็ได้ นะครับส่วนกานาโชก็ วูบวาบเหมือนเดิม แต่ประสิทธิภาพยังยังไม่ค่อยดี ส่วนบรูโน่หลังจากฟอร์มหลุดไปหลายนัดเกมนี้ก็กลับมาเด่นในการครองเกมจังหวะดึงหลอกนู่นนี่นั่นทำได้ดีนะผมถือว่าให้เขากลับมาฟอร์ม ดีกว่า สองสาม นัดที่ผ่านมานะครับเล่นได้เล่นได้ดีนะครับส่วนแรชฟอร์ดอย่างที่บอกไปเป็นกองหน้าตัวเป้าหายเข้ากลีบเมฆนะครับ ดังนั้นยังต้องรอทดสอบยังต้องรอที่จะ พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของมาคาแรชฟอร์ดพัฒนาตรงนี้หมายถึงว่าไอ้เรื่องอายุอานามเนี่ยมันมันอยู่ในจุด peak แล้วแต่คุณต้องพัฒนาเรื่องการยิง หรือการเข้าจังหวะเข้าตำแหน่งให้ดีกว่านี้นะครับก็หวังว่าจะดีนะครับแมตต์ต่อไปแมนยูไนเต็ดทำศึกนะครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ กับทางด้านของแมนซิตี้ต้องบอกเลยเทนฮากสถิติการเจอซิตี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีอ่ะสี่นัดที่ผ่านมาชนะได้หนึ่งนะครับ แล้วก็มีเปิดนัดแรกในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็โดนไปแล้ว หกสาม ดังนั้นเนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ยน่าสงสารจริงๆ เพราะว่าเทนฮากเองเนี่ย เจอกับซิตี้ในสภาพที่นักเตะพร้อม แต่แมนยูไม่พร้อมนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยเช็คฟิตแค่ยอสโกกาดิโอน ส่วนแมนยูเจ็บเพียบ โอกาสที่จะโดนสูงนะฮะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเรามาเช็คกันในสุดท้าย ว่าความพร้อมแมนยูเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราค่อยมาพูดคุยกันนะวันนี้ผมทิ้งท้ายกับคลิปนี้ไว้นะครับ เชียร์แมนยูนะครับ อดใจนิดนึงนะครับ อดทนอดรอ มันอาจจะดีช้าแต่มันจะกลับมาแน่นอนนะฮะ แล้วจะเจอกันกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันนี้ต้องพัทนีย์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ